ต้องบอกว่าเมื่อวาน ลมพัดแรงมาก แล้วก็ทำให้ต้นไม้โค่นใบไม้นี่ร่วงเต็มไปหมดเลย กิ่งไม้กิ่งปงกิ่งปาล์มอะไรร่วงเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็แปลงเศรษฐกิจพอเพียงก็ โดนหนักเหมือนกัน ร่วงใส่ พืชผักดอกม่วงดอกไม้ไม้ดอกไม้กระถางที่ตั้งไว้เละตุเปะหมดเลย วันนี้เช้านี้ทิพย์ก็เลยต้องรีบมาจัดการเอาออกเดี๋ยวไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้นไม้จะตาย ทิพย์ก็เลยต้องรีบจัดการให้ไวที่สุด แล้วมันเยอะมากทิพย์ก็ต้องค่อยๆเอาออก แล้วมดแดงก็เยอะ กัดก็กัดต้องก็ต้องทนเอา อุตส่าห์ทำมาแบบอย่างดีแล้ว แต่พอธรรมชาติภัยธรรมชาติมาแป๊บเดียวก็ เสียหายได้เหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งภัยธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็เลยต้องไปเอา คือมันเก็บอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเอาคราดมัน มาดึงออก มาดึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันช้ามาก มันไม่ไหว ถ้าใช้มือ อันนี้อย่างเดียว เพราะว่าใบที่มันฉีกออกมันอะไรโอ้โห กิ่งไม้เล็กๆ ใบไม้อะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด นะคะ ก็ต้องเอาออกไม่งั้นมันดูไม่สวย ต้องพยต้องรีบจัดการ เพราะชอบความเรียบร้อยสวยๆงามๆ ต่อด้วยกวาดถนนค่ะ เพราะว่าใบไม้ก็ร่วงเต็มถนนกิ่งมงกิ่งไม้ก็เต็มถนนเหมือนกัน ทิพย์ก็เลยไม่ชอบต้องรีบ รีบกวาดออก ให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อวิไลของตัวเองที่อยู่มา แปดปีเก้าปี ต่อด้วยตัดหญ้าค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ซื้อมาเองใน ติ๊กต็อก มาใช้ดีนะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า ไม่ต้องอะไรมากมาย ชาร์จแบตเสร็จแล้วก็ตัดนะคะ ไม่ต้องสตาร์ท ไม่ต้องอะไรเลย แบบโคตรสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เราไม่ต้องสะพายไม่หนักไม่อะไรนะคะ แต่ว่าตัดได้น้อยหน่อยเพราะว่าแบตถ่านมันจะเองแบตมันจะหมด ต่อด้วยทำค้างให้ ถั่วค่ะ เพราะว่า ปลูกมาเอามาตั้งต้นไว้ตรงนี้ ก็เลยต้องทำค้างให้มันตรงนี้ ทำไม่ง่ายค่ะ ไปตัด เออ เขาเรียกไม้ไผ่ที่มันตายไปแล้วนะคะ เป็นกิ่งมันนั่นแหละ เราก็ตัดมาแล้วก็มา มัดกับรั้วเพื่อให้มันเลื้อยขึ้น ดูสิ ภัยธรรมชาติของเมื่อวาน ล้มต้นลีลาวดีก็ล้มต้องรีบ จัดการ